ในโลกฟุตบอลเนี่ยมีคำพูดหนึ่งที่รุนแรงเป็นคำที่แฟนบอลได้ยินแล้วเจ็บปวดยิ่งกว่าความพ่ายแพ้นั่นก็คือคำว่าจูดาสสัญลักษณ์ของการทรยศนั่นเองครับและนี่คือเรื่องราวของห้านักฟุตบอลผู้เคยเป็นที่รักดังพระเจ้าก่อนจะตัดสินใจทำในสิ่งที่แฟนบอลไม่มีวันให้อภัยนั่นก็คือการย้ายไปอยู่กับศัตรูและนี่คือการย้ายทีมที่เจ็บปวดที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลครับ มาที่อันดับที่ ห้า ครับ กอนซาโล อิกัวอิน ที่เมืองเนเปิลพวกเขาไม่ได้บูชาแค่มาราโดน่าเท่านั้น แต่กอนซาโล อิกัวอินก็ถือเป็นราชาคนใหม่ เพราะเขาระเบิดฟอร์มยิ่งกว่า สามสิบหก ประตูในฤดูกาลเดียว แฟนบอลมอบความรักให้เขาสุดหัวใจ แต่แล้วเกมก็พลิกเมื่อยูเวนตุสศัตรูคู่อาฆาตได้ยื่นข้อเสนอใส่มือราชาอย่างอิกัวอินเข้ามา ประเด็นก็คืออิกัวอินเลือกที่จะย้าย แน่นอนว่าแฟนบอลนาโปลีนั้นเปลี่ยนจากความรักกลายเป็นความแค้นในชั่วข้ามคืน เสื้อของเขาถูกเผาทั่วเมือง จากการเป็นราชากลายเป็นคนทรยศเหมือนพลิกหน้ามือกลายเป็นหลังมือทันที มากันที่อันดับที่สี่ คาร์ลอส เตเบส เขาคือนักสู้ขวัญใจชาวเรดเดวิลส์ แต่หลังจากที่หมดสัญญาแล้ว เตเบสกลับทำในสิ่งที่แฟนผีไม่มีวันให้อภัย เขาเลือกย้ายข้ามฟากไปอยู่กับเพื่อนบ้านน่ารำคาญอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ และซิตี้เองก็ตอกย้ำความเจ็บแสบ โดยป้ายบิลบอร์ด Welcome to Manchester ขนาดมหึมา มันคือการประกาศสงครามที่เปลี่ยนสมดุลของเมืองแมนเชสเตอร์ไปตลอดกาลนั่นเอง และอันดับที่สาม โซแคมเบล นี่คือการทรยศที่แฟนสเปอร์ไม่มีวันลืม โซแคมเบลคือกัปตันทีม คือลูกหม้อ คือทุกอย่างของสโมสร เขากำลังจะหมดสัญญาและยืนยันผ่านสื่อเองว่าจะอยู่ต่อ แต่ไม่กี่สัปดาห์ต่อมานั้น เขาดันเปิดตัวกับอาร์เซนอล คู่แข่งตัวฉกาจแบบฟรีๆ สเปอร์ไม่เพียงแต่เสียนักเตะที่ดีที่สุดไปเท่านั้นครับ แต่พวกเขายังเสียโซแคมเบลให้กับศัตรูตัวฉกาจที่สุด โดยไม่ได้เงินกลับมาแม้แต่ปอนด์เดียว มีแต่เสียกับเสียเท่านั้น ซึ่งนี่ก็ไม่แปลกเลยที่แฟนสเปอร์จะจำมันขึ้นใจ อันดับที่สอง โม จอห์นสตัน การย้ายทีมครั้งนี้คือการก้าวเข้ามามีบทบาทของศาสนาในยุคนั้น เรนเจอร์มีนโยบายไม่เซ็นสัญญากับนักเตะคาทอลิก โดยเฉพาะคนที่เคยเล่นให้กับเซลติก และโมโจผู้เป็นฮีโร่ของเซลติกกลับทำลายบทบาทนั้น โดยการเซ็นสัญญากับเรนเจอร์ แฟนเซลติกเผาเสื้อของเขาเพราะมองว่าทรยศ ส่วนแฟนเรนเจอร์บางกลุ่มก็เผาผ้าพันคอของทีมตัวเองเพราะรับไม่ได้ ซึ่งการย้ายทีมครั้งนี้ก็สั่นสะเทือนวงการฟุตบอลในสกอตแลนด์เป็นวงกว้างเลยทีเดียว และอันดับที่หนึ่ง หลุยส์ ฟิโก้ ชายผู้เป็นต้นแบบของคำว่าจูดาสที่สมบูรณ์แบบที่สุดหลุยส์ฟิโก้เขาไม่ใช่แค่นักเตะแต่เขาเป็นทั้งกัปตันเป็นสัญลักษณ์และเป็นลมหายใจของชาวคาตาลันเขาคือทุกอย่างของบาร์เซโลนาแต่ทว่าในปี สองพัน นั้นฟลอเรนติโน เปเรสอยากจะเป็นประธานสโมสรของเรอัลมาดริดเขาจึงประกาศคำมั่นสัญญาที่เป็นไปไม่ได้นั่นก็คือการฉีกสัญญาฟิโก้จากบาร์ซ่าแล้วเขาก็ทำมันได้จริงๆโดยเปเรสดึงตัวฟิโก้ย้ายจากบาร์เซโลนาไปมาดริดด้วยค่าตัวสถิติโลกวงการฟุตบอลแตกสลายบาร์เซโลนาไม่เคยเจอการทรยศที่เจ็บปวดที่สุดเท่านี้มาก่อนและมันก็คือจุดเริ่มต้นของยุคกาลาติกอสที่เปลี่ยนโฉมหน้าวงการฟุตบอลไปตลอดกาลนั่นเองทุกครั้งที่เขากลับไปเยือนคัมป์นูมันไม่ใช่แค่นรกแต่มันเลวร้ายกว่านั้นและหัวหมูที่ถูกปาลงมาก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเกลียดชังที่โลกต้องจดจำไปอีกนานแสนนานนั่นเอง ความรักและความเกลียดชังมันอยู่ห่างกันแค่เส้นบางๆเท่านั้นและการย้ายทีมเพียงครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนให้ฮีโร่กลายเป็นคนทรยศได้ตลอดกาลแล้วคุณล่ะครับคิดว่าการย้ายทีมครั้งไหนเจ็บปวดมากที่สุดและถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ